มาอยู่ที่สามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
อยู่ตำบลบ้านสะ
เออ
วันนี้ขอนำเสนอ
ที่สวยๆเลยมีสระน้ำมีศาลาริมน้ำมีร่องสวนมีสวนเกษตรผสมผสานมีขี้วัวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก
อ้าวแล้วเพื่ออะไรล่ะขี้วัวนะ
เอาไว้ใส่ต้นไม้ไง
อ่า
ที่ติดถนน
อ่าฮะ
แปดสิบเมตร มีสระน้ำ แล้วก็ศาลาริมน้ำ สวยๆ
ตกแต่งด้วยต้นไม้ใบหญ้าไม้ประดับ ยกเว้นตัวนี้
มีที่ถมแล้วสำหรับปลูกที่พักอาศัยสบายๆจริงดินี่ไง
ถมแล้วจริงเหรอ ปลูกสวนไว้รอบๆมีทั้งกล้วยมะม่วงยกเว้นพีตานีข้างหลัง
น้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา ตุ๊กรูตุ๊กรู เนื้อที่สามไร่สามงานสิบเอ็ดตารางวาอยู่ที่ตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีราคา ไปถามคนข้างบ้านก็น่าจะรู้
ไปถามคนข้างบ้านมาแล้วข้างบ้านไม่ตอบ เดี๋ยวตอบให้ก็ได้
เอ้ยจริงอ่ะ
หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท พร้อมโอนเลย
พร้อมโอน
นี่ถนนหน้าแปลงเป็นถนนหินคุกบดอัด
คอนกรีตประมาณสี่สิบเมตรถึงแล้ว
ตรงไหน
ตรงเสาไฟตรงบ้านหลังคาบ้านนั้น
โอเค ติดคลองสาธารณะน้ำดี
ดินดีร่วนดี เห็นไหม
แล้วโยนเพื่อ
บรรยากาศดีดีเหมาะแก่การปลูกที่พักอาศัยเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆไม่ต้องกลัวเปลี่ยวกลัวเหงาแต่กลัวลุงอึ่งมากกว่า ใครอยากได้ใครสนใจนัดหมายขอชมพื้นที่ที่เบอร์ เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ เออตรงนี้นั่นแหละ
แปลงนี้ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการที่ดินพร้อมสวนเกษตรนะครับนะขนาดสามไร่สามงานสิบเอ็ดตารางวาเกือบเกือบสี่ไร่เลยพิกัดของแปลงครับอยู่ที่ตำบลบ้านสะอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่พร้อมสวนเกษตรไว้ครับลงไว้หลากหลายเลยผสมผสานนะกล้วยมะม่วงมะพร้าวฝรั่งนะครับน้อยหน่าปลูกไว้ผสมผสานหลากหลายแล้วครับเป็นสวนเกษตรที่พร้อมใช้งานได้เลยนะเราสามารถปลูกบ้านได้เลยครับเพราะว่าถมพื้นที่ปลูกบ้านมาให้ประมาณสักร้อยตารางวาแล้วถมไว้ปรับหน้าดินไปแล้วเรียบร้อยนะครับบรรยากาศดีครับมีทั้งไม้ประดับด้านหน้านะครับมีสวนด้านหลังด้านข้างก็ยังมีสวนที่จะสามารถปลูกเพิ่มได้อีกตามที่เราพอใจนะมีร่องสวนขุดไว้ยาวๆนะครับนะขนาดเกือบสี่ไร่มองว่าพอดีเลยนี่เป็นโซนปลูกบ้านนะครับผมนะข้างๆศาลาแล้วก็ริมบ่อน้ำครับผมอ่า ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คู่กับคลองน้ำนะครับ ติดคลองอ่าแปลงนี้ติดคลองน้ำ น้ำท่าเรื่องทำเกษตรเนี่ยคือไม่ต้องห่วงเลย แปลงนี้ระบบระบายน้ำลงคูคลองสบายครับผมน้ำท่วมไม่ต้องกลัวนะ แปลงนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมครับ ใครสนใจอยากจะมาปลูกบ้านวิวนี้สไตล์นี้แล้วใกล้ๆกรุงเทพประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับนะ มาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับนะ ก็ลองมาชมแปลงนี้ได้นะครับผมนะ รอบๆบ่อน้ำก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้ว ลงมะพร้าวอีกหน่อยแจ่มเลยครับนะ แปลงนี้ไม่มีรั้วนะครับผมเราต้องมาสร้างรั้วเองนะครับ แปลงที่ดินนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงครับ ซื้อขายโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ พร้อมโอนเลย ขอบเขตของแปลงที่ดินมองง่ายครับนะ หน้ากว้างตั้งแต่โซนสวนเลยทางด้านขวาไปยันร่องสวนที่มีห้าร่องน้ำครับทางด้านซ้ายเนาะ รูปทรงคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แต่มันจะมีคางหมูแหลมนิดๆนะครับนะ บรรยากาศดีด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นวิว top เลยของแปลงนะ จุดสูงเลยของแปลง นี่มีบ่อน้ำกับศาลาทางด้านซ้าย แล้วก็ร่องสวนยาวๆทางด้านขวานะใช่หมดเลยครับ บริเวณหน้าแปลงอ่ะเห็นไหม เห็นถนนสาธารณะไหมครับ ด้านหน้าเนาะ ถนนคอนกรีตก็อยู่อีกประมาณสัก ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง รอบๆบริเวณก็ติดเพื่อนบ้านคนแล้วเนาะ อันนี้จากด้านหลังแปลงนะครับ สนใจนะครับผมติดต่อหรือโทรได้เลยนะ โทรเลยครับผมนะ เบอร์ผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยผมชี้ให้ดูเลยนะครับ ที่ลูกศรชี้นะครับ เบอร์ขึ้นให้แล้วนะ สนใจติดต่อได้เลย ถ้าพิมพ์อาจจะตกหล่นนะครับผมนะ อาจจะไม่แจ้งเตือนนะครับ อาจจะพลาดได้นะ ถ้าใครสนใจจริงๆ โทรนัดชมเลยครับผม แปลงนี้ตีเป็นที่ดินเปล่านะครับนะสำหรับการขายสดอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าใครจะยื่นกู้ต้องยื่นกู้พร้อมสร้างบ้านนะ ยังไงโทรมาปรึกษากันได้นะครับ ถ้าใครชอบสไตล์นี้คลองน้ำใกล้คลองชลประทาน
ติด
มีสวนให้พร้อมปลูกบ้าน ย้ำให้ฟังอีกครั้งครับ สามไร่สามงาน สิบเอ็ด ตารางวา ตำบลบ้านสะ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ขายยกทั้งแปลงไม่แบ่งขายครับหนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นจบเลยครับ รวมโอนคุณชอบที่ดินสวยๆครับ
ถ้า
ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่มติดตามอยู่ข้างๆ กดให้ด้วย Facebook TikTok YouTube ไปตามกันได้นะ ที่ดินสวยๆ มีอีกเพียบเลย ไปกดติดตามกันได้เลยครับ
Cause it's hard for me to lose in my life. I found only time will tell, and I will figure out that we can, baby, we can do the one night stand, yeah. And it's hard.